สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel รับน้องใจต้องนิ่ง แรมโบ้เล็ก อาสาหยุดฮอตพาแฮม ปิดทางแจ้งเกิดเวทีใหญ่ศึก ONE Fight Night ยี่สิบเจ็ด ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ เติมความมันเพิ่มอีกหนึ่งคู่ในศึก ONE Fight Night ยี่สิบ vs อักบาร์ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด โดยประกบ สอง ดาวจรัสแสงมาประชันฝีมือกันระหว่างแรมโบ้เล็กนักสู้หนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากชัยภูมิที่ขออาสาออกโรงรับน้อง พาแฮมกิรติดาวบูไร้พ่ายจากอิหร่าน ที่จะมาปรากฏตัวบนเวที ONE ใหญ่เป็นครั้งแรก โดยทั้งคู่นัดบู๊กันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ โดยผลงานช่วงหลังนักชกต่างชาติฝีมือดีได้ สอง ไฟต์ติดต่อกัน โดยไฟต์ล่าสุดในศึก ONE Fight Night ยี่สิบสี่ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแรมโบ้เล็กโชว์ฟอร์มเด็ดเอาชนะเครกโคกรีนักชกจากไอร์แลนด์ไปได้ด้วยคะแนนเอกฉันท์ ส่วนพาแฮมไฟต์ล่าสุดศึก ONE ลุมพินี แปดสิบสี่ เมื่อเดือนตุลาคม พาแฮมได้โอกาสไต่บันไดสู่ความสำเร็จอีกขั้น โดยการขึ้นแท่นเป็นนักกีฬา ONE ลุมพินีคนที่ ยี่สิบ ที่สามารถคว้าสัญญานักกีฬา ONE มาครอง หลังระเบิดพลังอัดน็อกจอร์จมูซาคิทิส นักชกจากสหราชอาณาจักรทำสถิติเก็บชัยรวดเป็นไฟต์ที่ หก พร้อมรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาท เข้าบัญชีเป็นครั้งที่ สี่ รวมยอดโบนัสที่เขาได้รับตั้งแต่สู้บนเวที ONE ลุมพินีพุ่งสูงถึง หนึ่งล้านสี่แสนบาท โดยไฟต์นี้แรมโบ้เล็กในฐานะรุ่นพี่ที่ได้สัญญานักกีฬา ONE เป็นคนแรก และผ่านการขึ้นชกบนเวทีใหญ่ ONE Fight Night มาก่อน พร้อมทุ่มสุดแรง เพื่อสกัดทางฝันของพาแฮมกำปั้นไร้พ่าย ที่หมายมั่นจะมาใช้นักชกมวยไทยเป็นบันไดต่อยอดสู่ความสำเร็จบนเวทีระดับโลก งานนี้ใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยในศึกแห่งศักดิ์ศรีผู้ชิงสัญญาจาก ONE ลุมพินี แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดชมเด็ดขาด